สวัสดีนะคะ มาพบกันหน้านะคะ วันนี้นะคะนาคก็เอาหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็มาให้ได้ชมนะคะ หลังจากที่หวยรัฐบาลไทยออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนพี่เนาะอันนี้ก็นาก็มาทำคลิปพูดคุยหลังหวยออกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูคำเตือนจากช่องนะคะวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการสนับสนุน สลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยนะคะ เป็นการคิดคำนวณตามหลักทางสถิติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังทางช่องไม่สนับสนุนในสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะกัลยาณมิตรผู้ที่มีจิตใจงดงามทุกท่านนะคะนาก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ทุกสายงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะน่าจะเป็นวันที่หลายๆคนนะคะ <laughs> รอลุ้นนะคะเพื่อนพี่เนาะก็ไม่ต่างจากนาคนะคะ ก็ไม่ต่างจากนาคนะคะเนาะรอลุ้นเหมือนกันนะคะเนาะแต่นาคก็คือนั่งดูปกตินี่แหละค่ะ <laughs> แต่ผลก็ออกแล้วนะคะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเนาะอันนี้นาคก็เอามาให้ได้ดูนะคะ ว่าล็อกเลขนะคะ ที่นาคทำลงเนี่ยคือมันเดินไหมคะเนาะเดี๋ยวเพื่อนพี่ลองมาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ เป็นชุดล่างนะคะ เพื่อนพี่เป็นชุดล่างนะคะ ชุดวัดใจล่างนะคะ คือล็อกในล็อกเลขมันออกล็อกในล็อกนะคะ ที่นาคบอกนะคะเนาะก็คือเด่นนะคะ มันเด่นไป2310นะคะ อันนี้คือมันเป็นเลขล็อกในล็อกปกติแล้วก็คือมันจะอยู่แค่ประมาณนี้นะคะ แล้วอันนี้นาคก็มาทำเลขล็อกในล็อกอยู่ในนี้นะคะเนาะมันออกตัวนี้นะคะ เพื่อนพี่ตัวตัดมันก็คือหลุดนะคะ ตัวตัดก็คือหลุดนะคะ ตรงนี้เนาะแต่มันมาตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนพี่เนี่ย อันนี้นะคะเป็นทางลัดนะคะ ซึ่งทางลัดตรงนี้ก็คือหลุดนะคะ เพื่อนพี่เนี่ย ตรงเนี้ยแต่เลขตรงนี้นะคะ7หลักนะคะ เพื่อนพี่เดี๋ยวไปเพื่อนเพื่อนพี่ลองไปดูสูตรนั้นนะ น่าจะเป็นสูตรที่มีประเด็นนะคะ เพื่อนๆพี่ลองไปดูนะ ที่นาคบอกว่าชุดนี้นะคะ มันคิดได้3ได้4ได้5นะคะ แต่ถ้าเราเอาตัวนี้กับตัวนี้มาชนมันจะชน4ชน5นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ ถ้าเอาตัวนี้กับตัวนี้มันก็จะชน3เนี่ยแหละ มันเรื่องของเรื่อง แต่ถ้าเราเอาเนี่ยมาดูกันตรงนี้นะคะ มันก็จะมาเนี่ยที่นาควงไว้นะคะ เพื่อนพี่เนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนาคก็คัดตามตัวเลขนะคะที่นาคตัดนะคะเนาะดับนะคะก็คือดับอยู่นะคะ ดับเดี่ยวมี9มี1มี7นะคะ เพื่อนพี่ดับเดี่ยวมี9มี1มี7นะคะ ก็คืออยู่นะคะเนาะแล้วก็ชุดบนนะคะ ชุดบน ชุดบนนะคะที่นาคทำลงนะคะ ชุดบนเนาะที่ทำลงไว้นะคะ ชุดบนนะคะเพื่อนพี่ ชุดบนนะคะมี5มี6มี4มี3นะคะกัน2แต่3ของหน้านะคะ คือมันดีดขึ้นหลักร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว0880น่ะในนี้ก็จะไม่มีนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลขที่นาคเอาขึ้นเนี่ย มันขึ้นหลักร้อย คือทุกอย่างก็คือจะไม่มีอยู่ใน10หน่วยนะคะ เพราะว่าชุดนี้คือมันเป็นชุด10หน่วยนะคะเนาะก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้อยู่ในล็อกนะคะ แต่เป็นเลขหลักนี้มันก็คือเข้านะคะ เพื่อนพี่เนาะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ล่างหน้าก็ทำเสร็จแล้วนะคะ หน้าก็จะเอามาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะคะเนาะแล้วก็ชุดนี้นะคะที่นาคลง ค่อนๆนะคะ เพื่อนพี่เนาะอันเนี้ย นะคะ มันเป็นเลขคัดนะคะ ตรงเนี้ยที่นาคบอกนะคะ อันเนี้ย3เป็นขบวนนะคะ เนาะอันนี้มันก็ชนประมาณนี้นะคะ เพื่อนพี่ เนี่ย มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ดับนะคะ มี9มี1มี7เพื่อนๆพี่ดูเอาได้เลยนะคะเนาะคือเวลานาคลงแล้วเพื่อนๆพี่สามารถดูเอาได้เลยนะคะเนาะบางทีนาคก็อาจจะตัดสินใจที่ไม่ถูกนะคะเนาะแต่เพื่อนๆพี่ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะว่าความชอบมันไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนพี่เนาะ แล้วก็อันนี้คือชุดบนนะคะ ชุดบนนะคะที่นาคบอกว่า8มันมาอย่างนี้นะคะเนาะ ถ้า8มา1ก็จะไม่มานะคะ แต่ทีนี้ทั้งนั้นคือ1ของนาคมันดับนะคะ เพื่อนพี่ถ้า1มันดับมันก็จะเหลือ8เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวเลขของนาคนะคะ เพื่อนพี่ คือถ้ามันออกมาอย่างเงี้ยถ้าตัวดับมันอยู่น่ะ มันคือโอเคสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะเนาะใครที่ชอบวิ่งน่ะ สามารถมาดูชุดนี้ได้เลยนะคะ เพื่อนพี่เนาะไม่ต้องถามนาคก็ได้นะคะเนาะเพื่อนพี่ดูเอาได้เลยแคป เวลานาคลงเพื่อนๆพี่ก็แคปนะคะ แล้วก็เอาไปนั่งพิจารณาได้เลยนะคะ เพราะว่าชุดนี้คือจริงๆนาคไม่ได้คิดนะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้คำนวณที่นาคบอกว่ามันมาจาก ผลหวย ออกของธกสนะคะเนาะอันนี้นาคก็คัดออกมานะคะ อันนี้ก็เห็นไหม0ตัวเดียว อันนี้0กับ6ถ้า6นะคะ6ตรงนี้มันดับมันก็จะเหลือ0นะคะ เพื่อนพี่เนาะเนี่ยมันก็จะมาอย่างนี้นะคะ แต่ถามว่าคือส่วนตัวนะนาคดักศูนย์ไว้มานี่ก็พอประมาณนะคะ เพื่อนพี่เพราะว่า นาคคิดว่าศูนย์มันไม่มาหลายงวดแล้วอะ มันตั้งแต่มันออก068หรืออะไรน่ะเพื่อนพี่ลองไปย้อนดูนะคะเนาะอันนี้คือมาศูนย์ตัวเดียว แล้วก็อันนี้คือมันจะมาลักษณะนี้8กับ1ถ้า1มันดับนะคะ1มันดับอยู่มันก็จะเหลือ8ทันที แล้วก็อันเนี้ยเผอิญนะคะ เพื่อนพี่มันชนตัวดับ0กับ6ถ้า6ดับมันก็จะเหลือ0เนี่ยมันจะประมาณนี้นะคะ ตัวเลขเนาะ ใครที่ชอบเลขวิ่งก็รอดูชุดนี้นะคะเนาะ ส่วนตัวนะคะน่าจัดไปแล้วนะคะ <laughs> เพื่อนๆพี่ดูได้เลยนะคะเนาะ อันนี้นะคะเพื่อนพี่เนี่ยเพื่อนพี่ดู สูตร 25% นะคะสูตร 25% นี้คือหลุดนะคะเพื่อนพี่เนี่ยมันก็จะเหลืออยู่เหลือสูตรโค้ด901แล้วนี้เป็นสูตรรวมนะคะเนี่ยคือมานะคะเนี่ย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะถ้าผิดหลักหนึ่งแล้วจับ3ตัวจะไม่เข้านะคะถ้าผิดหลักหนึ่งแล้วจับ3ตัวจะไม่เข้าเลยนะคะเนี่ย อันนี้100นะคะเพื่อนพี่ดับ100ก็คืออยู่นะหวยออก308นะคะเนี่ยดับ100คืออยู่ ดับเดียวก็คืออยู่นะคะเนาะก็คือโอเคนะคะเพื่อนพี่เนาะใครชอบแบบไหนก็คือพิจารณาดูช่วยๆกันนะคะเพื่อนพี่เนาะหน้าก็ไม่ได้เก่งนะคะเนาะแต่คือเกิดจากความชื่นชอบตัวเลขแค่นั้นนะคะเพื่อนพี่เราก็ว่ากันไปนะคะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ <laughs> แล้วก็อันนี้ นี่ สูตรนี้ชุดนี้นะคะเพื่อนพี่แล้วก็มีวันนั้นนะคะที่นาคเอาชุดนี้มาชนนะคะเนาะแต่ถ้ามันชนลักษณะอย่างเงี้ยคือ330มันไม่มีนะคะเนาะแต่ถ้าเราเอาอย่างเงี้ยชุดเนี้ยเพื่อนพี่สามารถไปดูชุดนี้ได้เลยนะคะนับเพิ่ม7หลักนะคะชุดนี้นะที่เป็นประเด็นนะคะเพื่อนพี่ลองไปดูโอเคนะเดินยาวๆเดินงามๆเดินสวยๆนะคะ เดี๋ยวอยู่ตรงไหนแล้ววะเดี๋ยว นาคเอาให้ดูได้ไหมเดี๋ยวนะคะ เดินแบบก็โอเคนะคะใช่ไหมนี่ แล้วงวดนี้นะมีลุ้นนะคะเพื่อนพี่งวดนี้มีลุ้นนะเพื่อนพี่ดูนะน่าคิดออกมาแล้วนะคะงวดนี้มีลุ้นนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ล็อกนี้กับล็อกนี้มันตัวเลขไม่เหมือนกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้เราสามารถคั่วด้วยกันได้นะคะเพื่อนพี่เนาะ น่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะเพื่อนพี่ลองไปดูย้อนดูได้เลยนะคะเนาะชุดไหนที่มันเดินโอเคมันก็คือโอเคนะคะเพื่อนพี่เนาะ อันเนี้ยเนี่ยชุดนี้นะคะที่นาคทำลงเนาะ จริงๆแล้วนะคะที่นาคบอกว่าทำไมต้องทำ7หลัก7หลักเนี่ยเพื่อนๆพี่นั่งดูได้เลยจริงๆสูตรหวยไม่ต้องเยอะแยะนะคะให้มีแค่นี้พอ นะคะแล้วเราก็มานั่งพิจารณานะคะว่าความน่าจะมาความน่าจะเป็น พอที่จะเป็นไปได้ไหมนะคะจริงๆแล้วนะคะเลขตัวเดียวมันก็ไม่ยากนะคะเพื่อนพี่ขอแค่ว่าให้เราเข้าใจนิดนึงเนี่ยค่ะ อันนี้มันก็มานะคะเพื่อนพี่เนาะ30แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือเวลามันชนกันแล้ว30มันไม่มีมันมีแค่ตรงที่หน้าขีดนะคะ เนี่ย เพื่อนพี่ลองไปดูนะคะ อันนี้สูตรนี้นะคะเลขท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายนะคะมันจะออกมาอย่างนี้ แล้วก็ชุดนี้นะคะเป็นนับเพิ่ม7หลักนะคะเนี่ย นะคะแต่อันนี้นาคทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะเดี๋ยวนาคเอามาหนีบไว้ก่อน เผื่อ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนพี่ เราก็มาลุ้นกันต่อนะคะ ทุกอย่างมันก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ทุกอย่างมันก็ยืนที่สูตรนะคะ เพื่อนพี่ ถ้าสูตรล่างมันเดินดีนะคะ มันก็คือโอเค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือชุดเนี้ยเนี่ยที่นาคให้ดูเนี่ย อันนี้คือมันเข้าล็อกในล็อกนะคะ อันนี้คือเป็นเลขล็อกในล็อก นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ งวดนี้นะคะ เด่นไปที่1ที่2ที่0ที่9นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เพื่อนพี่ดูชุดตรงด้านล่างนะคะ เนี่ย อันนี้นะคะ ตรงนี้นับเพิ่ม7หลักนะคะ นับเพิ่ม7หลัก ล็อก1แล้วก็ล็อก2นะคะ คือตัวเลขมันไม่เหมือนกันนะคะ นาคก็เลยจับมาคั่วกันนะคะ ตัวเลขมันก็จะได้แค่นี้นะคะ อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งทางลัดนะคะ ทางลัด ลัดตัวนี้เลยเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู แคปไว้พิจารณาได้เลยนะคะ เพื่อนพี่เราจะเอาน้อยชุดมากชุด แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู เลขคัดของนาคอันนี้นะคะ เดี๋ยวเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนาคจะทำให้ดูเร็วๆนะคะ ชุดนี้เนาะ ถ้าเวลาของเขามันมาคือมันก็จะมาลักษณะประมาณนี้แหละ มันก็โอเคอยู่นะคะเนาะ ก็ว่ากันไปนะคะ เพื่อนพี่เนาะสูตรมันก็ยืนอยู่ประมาณนี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ แต่บางทีบางครั้งคือเพื่อนๆพี่เข้ามาที่ไลน์นาคก็ตอบไม่ไหวนะคะเนาะเพราะว่ามันเยอะ1,000 2,000 คนนะคะ เพื่อนพี่เนาะเพราะฉะนั้นคือนาคก็ไม่รู้อันไหนมันเป็น คอมเมนต์ใหม่คอมเมนต์เก่า ถ้านาคจะกดทิ้งมันก็ไม่ได้นะคะ มันก็จะน่าเกลียดนะคะ เพื่อนพี่เนาะทั้งอีกอย่างหนึ่งก็คือที่ร้านนาคก็คือคนเดียวนะคะเนาะนาคก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ นาคก็อยากให้เพื่อนๆพี่ดูในชุดที่ว่านาคลงดีกว่านะคะ แล้วก็สูตรที่นาคให้ไปนะคะ คือ1มันใช้ได้จริง2มันใช้ได้ทั้งปี ใช้ได้ตลอดชีพนะคะ เพื่อนพี่ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ที่ขอชุดอะไรดับล่าง ดับ10หน่วย บนดับ10หน่วยล่าง คืออันนั้นคือนาคลงให้แล้วนะคะ เพื่อนพี่ ดับนาคก็ลงให้แล้วทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็คือนาคคิดคำนวณคือนาคลงให้แล้ว วิธีคิดนาคก็ลงให้แล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ลองไปศึกษาดูนิดนึงนะคะเนาะ อันไหนที่มันไม่ยุ่งยากนะคะนาคก็ลงให้ แต่ถ้าอันไหนที่ว่ามันจะต้องเอา3สูตร4สูตร5สูตรมาชนกันอย่างเงี้ย อันนั้นคือมันลงไม่ได้นะคะเนาะเพราะว่า เวลานาคอัดคลิปเนี่ยคือมันจะยาวเกินไป แล้วเวลานาคอธิบายเนี่ยนาคก็อาจจะ กระขุกระขะนะคะ คือแบบ ไม่รู้จะนับสูตรไหน ถ้านาคทำให้ดูเพื่อนๆพี่ก็ไม่รู้อีกว่า 7-8 สูตรเนี่ยคือมันทำยังไงนะคะ ก็คือสรุปอันไหนที่ง่ายก็คือให้ แต่ถ้าอันไหนที่มันยากเพื่อนๆพี่ไม่ต้องเอาหรอก นาคคิดว่าอย่างนี้นะคะ คือมันง่ายกว่านะคะเนาะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้นะคะก็ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ เพื่อนพี่มีอะไรก็คุยกันได้นะคะเนาะ เราก็ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะเนาะ อันนี้วัดใจนะคะ อันนี้วัดใจ นี่ค่ะ เพื่อนๆพี่ๆเลือกได้เลยนะคะ หรือก็ดูบางทีนาคอาจจะกองไม่ถี่ถ้วนนะคะ เพื่อนพี่เพราะว่า เวลานาคอาจจะไม่มากนะคะ เวลานาคอาจจะไม่มากนะคะเนาะเพื่อนๆพี่ๆที่มีเวลาเยอะกว่านาคนะคะเนาะก็สามารถลุยก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็เด่นๆออกมานะคะ เพื่อนพี่ ทุกอย่างไม่มีใครรู้นะคะ ว่าตัวเลขมันจะออกมาแบบไหน แต่ให้ใช้หลักความเป็นจริงนะคะ เพื่อนพี่เราไม่โกหกกัน มีอะไรก็คือคุยกันได้นะคะเนาะแต่ ทุกอย่างนะคะ ช่องของนาคก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะคะ ทางช่องของนาคก็สนับสนุนในสิ่งที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะคะ นาคก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ก็คือกดติดตามนะคะ อยู่ ดูกันไปนะคะ เพื่อนพี่ <laughs> แล้วเพื่อนๆพี่ๆที่ จะเอาของ โบราณให้นาคทำหวยนะคะ เดี๋ยวคืนนี้นะคะ นาคจะทำคลิปแยกนะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะให้ดูของอีกชิ้นหนึ่งนะคะเนาะซึ่งว่าเมื่อคืนนี้นาคเพิ่งหาเจอนะคะเนาะนาคเพิ่งรื้อตู้แล้วก็หาเจอนะคะ ชิ้นนี้ก็คือทำได้เหมือนกันนะคะเนาะ แต่เดี๋ยวนาคจะเดินทางนะคะนาคจะเดินทาง เอาเหรียญอันเนี้ยไปให้ ท่านหนึ่งทำให้ดูนะคะนะนาคโทรไปหาเขาแล้วนะคะนาคขออัดวิดีโอท่านบอกว่าได้แต่ก็คือไม่ให้เห็นหน้านะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ คืออันนั้นเราก็ไม่ว่ากันคือสงวน ท่านว่ายังไงก็คืออย่างนั้นนะคะ แต่นาคขออัดตรงแค่ว่าตอนช่วงที่ว่าท่านทำพิธีแล้วก็ทำเป็นตัวเลขออกมานะคะ ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เหรียญนะคะ ไม่ใช่ขึ้นอยู่ที่คนทำนะคะ ถ้าเหรียญมีพลังนะคะ ถ้าเหรียญมีพลังหรือเหรียญนั้นน่ะคือพลังมาก ตัวเลข ก็สามารถที่จะออกในงวดนั้นๆได้เลยนะคะเนาะแต่อันนี้ก็คือทุกอย่างขึ้นอยู่ที่เหรียญนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะ ว่าเป็นเหรียญไหนนะคะเนาะเหรียญปี22นะคะ เพื่อนพี่ที่นาค หรือเจอเมื่อคืนนี้เหรียญเก่าของนาคก็คือเยอะนะคะ เพื่อนพี่ของเก่าของนาคเยอะแยะมากมาย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือ เวลานะคะเนาะก็อาจจะไม่หนันล้านกันกับการทำงานของนาคนะคะ งานอาจจะเยอะนะคะเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนาคก็คนเดียวนะคะเนาะ ถ้ายังไงก็จะทยอยนะคะ เดี๋ยว นาครับปากแล้วกันว่างวดนี้นะคะ งวดนี้นะคะ เดี๋ยวนาคจะพาเดินทางไปหาคนคนเนี้ยเนาะเพราะว่าหาอาจารย์ท่านเนี้ยคือนาคโทรคุยกับท่านแล้วนะคะว่า นาคจะไปขอถ่ายอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็ทำอย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวจะจัดขัน ครูนะคะ ก็คือไปให้ท่านนะคะ ให้ท่านทำให้นะคะเนาะ ก็เขาก็มีครูบาอาจารย์นะคะ เราก็ต้องไปตามที่ เขาเรียกว่าอะไรคือในพิธีของเขานะคะเนาะก็เดี๋ยวเพื่อนๆพี่ๆก็ กดติดตามนาคด้วยนะคะ เดี๋ยวนาคจะไป จากบ้านนาคไปนะคะ ถ้าไปกลับก็เกือบ400โลนะคะ แต่ก็ นาคจะไปนะคะเนาะเพราะว่าวันนี้นาคก็ โทรคุยกับท่านแล้วนะคะ ท่านก็บอกว่าได้นะคะเนาะก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ เพื่อนพี่เนาะ ใครที่ได้นาคก็ดีใจนะคะเนาะแต่ถ้าเป็นส่วนตัวนาคนาคเป็นคนที่ชอบตัวเดียวนะคะ นาคเป็นคนที่ชอบตัวเดียวนาคไม่ชอบเลขเยอะแยะนะคะ แต่ทั้งหมดนี้คือมันจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อนเพื่อนพี่สามารถดูเอาได้เลยนะคะ ไม่ต้องถามนาคก็ได้นะคะเนาะเพราะว่า บางทีนาคก็อาจจะตอบไม่ครบนะคะ เพราะว่าอยู่ในไลน์ของนาคอะคือเวลาคนเข้ามามันเด้งออกก็มีนะคะเนาะเพราะว่ามันเยอะ มันเหมือนกับเที่ยวก่อนนะข้อมูลมัน error นะคะ นาคก็ไม่รู้นะคะ คือจริงๆอะนาคไม่ค่อยรู้เรื่องโทรศัพท์หรอกส่วนมากแล้วลูกชายจะเป็นคนจัดการให้นะคะเนาะ อันนี้ก็ ข้อมูลที่ error ก็ใช้งานได้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ใครที่ชอบวิ่งก็คือให้ดูชุดนี้นะคะ เพื่อนพี่เนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวนาคจะคัดขึ้นมาให้นะคะ เราก็ว่ากันไปนะคะ แต่ส่วนตัวชอบเลขตัวเดียวนะคะ ใครที่ชอบคู่ก็ตามคู่ ใครที่ชอบตัวเดียวก็คือตามเลขตัวเดียวนะคะ ถ้ายังไงนะคะคลิปนี้นะคะนาคก็ฝากเพื่อนๆพี่เหมือนเดิมนะคะ กดติดตามนะคะ แล้วก็ฝากเพจนะคะ ในเพจในเฟซก็จะเป็นสินค้าที่อยู่ในร้านนะคะ เพื่อนพี่แล้วก็ช่อง YouTube ของนาคก็จะเป็นคลิปพระเครื่องนู่นนี่นั่น เพื่อนๆพี่ๆก็เข้าไปกดติดตามชมได้เลยนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะนาคก็ขอจบคลิปเป็นแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ